รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม นมข้นหวานตาพาเลต
กาแฟได้แล้วค่ะ
ค่ะ
เออ คุณน้องตาล ได้ข่าวว่าน้องชายสุดหล่อเนี่ย
คะ
สอบติดตำรวจเหรอ เทเวอร์
แน่นอนสิคะพี่ จะไม่ติดได้ยังไงล่ะ ก็พ่อเขาอะเส้นใหญ่
หืมบะแล้วบะแล้ว เป็นตำรวจคงเท่ระเบิดระเบ้อเลยสินะ
สุดๆอะ
อืม
อุ้ยถ้าเป็นคุย เรื่องแค่เนี้ยนะ ถ้าพูดถึงตำรวจนะต้องพ่อฉัน
พ่อพี่โดนจับเหรอ
อืม ก็ใช่นะสี่สองปีแล้ววะจะบ้าเหรอ ถ้าพูดถึงเรื่องตำรวจเนี่ยนะ บอกเลยว่าพ่อฉันอะสุดๆ
โอ้โห สุดๆ ยังไงคะ
อ้าว เมื่อวานก่อนนะสิ ไม่อยากจะโม้นะ
อืม
นี่ พ่อฉันเดินขึ้นโรงพัก พูดแค่สองสามคำเท่านั้นแหละ ตำรวจนี่หนีกันออกหมดทั้งโรงพักเลย
โอ้โหย
นี่พ่อพี่เป็นผู้บังคับบัญชาเหรอ
เปล่า พ่อพี่เป็นพนักงานฉีดปลวก เอ้า ถ้าไม่ออกกันไปแล้วจะฉีดกันยังไง เหม็นตายเลย
ถึงว่าล่ะพ่อทำเวรกรรมกับปวกไว้เยอะ ลูกออกมาเลยหน้าเหมือนปวกเลยอะ
ฮะนี่แกว่าฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ว่า ฉันด่า
แล้วไปก็นึกว่าว่า
เป็นไปได้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใส สมุนไพรสบายนาง ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
เออ ขายข้าวขายของนี่ก็จะมายืนอยู่เฉยๆไม่ได้เราก็ต้องแนะนำลูกค้า ลูกค้านะก็จริง ๆ เลยต้องรอให้แนะนำถึงจะเข้าใจ ต้องคอยแนะนำว่า อย่าซื้อเยอะ ซื้อไปแต่น้อย เออ ซื้อไปบางทีซื้อ ไปเยอะก็ใช้ไม่หมด บ้านอยู่แค่คนสองคนซื้อไปซะเยอะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องคอยระวังการทำธุรกิจค้าขายเนี่ย ถ้าเกิดเราขายให้ลูกค้าไปสมดเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรขายเจ๊งพอดี ต้องคอยระวังว่าใครจะซื้อใครจะอะไรต้องอู้สารพัดมันต้องมีเทคนิคในการแบบไอ้ไอ้ขายของเนี่ยไม่งั้นของหมดร้านไม่มีอะไรขายเจ๊งซวย อื ม
ไอ้แก
เอ่ออะไรจ้าเมียจ๋า
ทำอะไร
อ้าก็ทำความสะอาดนี่ไง นี่ไง กวาดพื้นกวาดพื้นกวาดพื้น
เฮ้ย
ฮะ
ฉันบอกให้แกทำความสะอาดไง
เอ้า
ไอ้ของที่มันสกปรกก็ค่อยทำ
เอ้า
ทำไอ้ของที่ไม่ใช้ เว้นจริง ๆ ไอ้ถ้วยชามแก้วน้ำมันทำไมไม่ล้าง ฮะ
โอ้ยมันก้มหลังไม่ได้หลังมันไม่ดี
หลังเป็นไร
หลังเป็นอวัยวะที่ส่วนที่ตรงเอ่อข้ามกับข้างหน้า
เนี่ยจะพูดให้ยากทำไมฮะ
โอ้ย
พูดให้ยากทำไมเนี่ย
ตีเขาอะตีเขาทุกวันเลย นี่ตัวคอยจะตีตนตนนะเจ็บไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวจะถีบให้ตนกระเด็นเลยเดี๋ยวฮะ
เวรกรรมมีเมียอย่างมันเนี่ยเวรกรรมจริงๆฮึไม่น่ามีเมียอย่างมันเลย มีเมียผิดคิดจน จนเมียตาย
อะแอม
เออ
นะ
ยังไงจ๊ะนะจ๊ะ
คือแบบว่าแบบว่า นวลมีเรื่องจะรบกวนหน่อยอะค่ะ
มีเรื่องอะไรแล้ว
คือน้ำที่บ้านนวลน่ะน้ำไม่ไหลอะ
อุ้ยตายแล้ว ตัวก็เหม็นหมดเลยทีเนี้ยอื้อหือ
อืม อืม
ตายไม่อยากให้
เนี่ยมันอะ
ไม่อยากให้เธอตัวเหม็น
ก็ไม่ได้อยากตัวเหม็นแบบไม่ได้อาบน้ำแล้วก็แบบร้อนอะร้อนเอออืมก็แบบว่า
อืม จ๋า
ขอยืมน้ำของน้าหน่อยได้ไหมคะแบบอยากซักผ้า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 
อ๋อ หนูอยากซักผ้า
อยากซักผ้า
ได้สิจ้าเดี๋ยวจะเปิดน้ำไว้ให้
ได้นะคะ
ไปเอาผ้ามาสิ
ไม่มาก ขอซักนิดเดียว
นี่ มีทำอะไรก็ระวังนะ เดี๋ยวเมียฉันเห็นเข้าก็มันจะไม่ดีรู้เปล่า
ไอ
ต้องคอยระวัง
เอาอย่างนี้
นะ
เดี๋ยวนะไปลองน้ำใส่กระมังให้หนูนะ เดี๋ยวหนูไปเอาผ้ามา
จ้าจ้า
รับปากว่า นิดเดียว
นิดเดียวนะอื
ค่ะ แป๊บเดียวนะ
มจ้า
อุ้ย
โอ้โห โอ้ยลองน้ำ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 ไว้ ซักผ้าซักผ้าซักผ้าอืมอืม
มาแล้วค่ะ
โอ้โหไหนบอกผ้านิดเดียวไง
เพราะที่บ้านนวลแค่เนี้ย มันซักนิดเดียว
ได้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 จ้าได้
อุ้ยตาย
ฮะ
นวลลืมอีกแล้วอะ
ลืมอะไรอะ
ผงซักฟอกหมดอะแล้วยังไงดีอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีผงซักฟอกแล้วหนูจะใช้อะไรซักนะ
อ๋อไม่มีผงซักฟอกใช้อะไรซัก ใช้พี่ซักก็ได้จ้า
ไอ
พี่ซักให้นะ
้ น้ำก็ให้ยืม ผงซักฟอกก็ให้ยืม
จ้า
ซักให้อีก ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณจ้าซักให้ซักให้ซักให้
ซักซักซัก
อืม
เสื้อผ้ามันเลอะเยอะมากเลยนะนะขยี้แรงๆนะ
จ้าจ้า ขยี้แรงๆนะ
อืมอุ๊ยอุ๊ยอืมอะไรนี่แน่นี่
โอ้
เอา
โห
น้ำไม่ซักในกระมังละคะ
ไม่เป็นไรซักในตะกร้าได้เลยแบบนี้ซักในตะกร้าได้เลย
อ๋อ แล้วก็ยี่อุ้ยเอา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 อุ้ยอื้อหืออื้อหืออื้อหือ
ไอ้
ว้าย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไร
ไม่รู้ตื่นเต้นหอบตามมาดิเออ
อะไรอะไรอะไร
มึงทำอะไรกัน มึงทำอะไรกัน
ทำ ไม่ได้ทำอะไร
มึงทำอะไรกัน
ไม่ได้ทำอะไร โอ้โห
เนี่ยไอ้แกเนี่ยไหนล้างถ้วยล้างชามมึงทำไม่ได้ นี่มึงมาซักผ้าให้ผู้หญิงหรือไง
เออ
ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจค่ะแบบน้ำที่บ้านนวลน้ำไม่ไหลอะ
ไอ้เหยียบหัวจะหรือไงฮะ
ไม่ได้อ่อยก็แบบแค่รบกวนนะคะ ก็คือแบบน้ำมันไม่ไหล
ขอขอนิดหน่อย
โอ้ไอ้ไอ้แกไอ้แกไอ้แกเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย เขาบอกว่านิดหน่อย
ล้างถ้วยล้างชามล้างไม่ได้มึงซักผ้าให้ผู้หญิงได้ใช่ไหม
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะนี่ดุมากเลยนี่ถามจริง มีเมียหรือมีหมาเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เมียอันนี้หมาจ้ะ
เออกูเป็นหมาฮะไปเลยไปออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้เลย
ได้ นิดหน่อยก็ไม่ได้
อี อะไรของแกเนี่ยฮะเฮ้ย
ฮะ
ไปเลย
ก็พยายามเก็บอยู่นี่ไง
ไป ไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้เท่าไอ้แก่ไอ้เท่า
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยแชมพูสมุนไพรเทียร่า มะกรูด มะลิ และโปรตีนไหม
ทำงานไปเลยนะ
เออเดี๋ยวทำกันแล้วกันนะ
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ
ทีนี้ก็ไว้ใจไม่ได้เลย
เหลียวบัดนี้พี่น้องเอ๋ยลอตเตอรี่สิออกแล้วยับเข้ามาไกลๆขันแม่นเจ้าสีทุกหวยเออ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 ศูนย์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 เอ่ย อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่ฟังเสียงยาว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 วันละเสียงสองไลแอนนะเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้ออะเด้อ นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อศูนย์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 
โอ้โห เอ้ยเจ้าประคุณเลยสุดๆแล้วข้าวเหนียวจงเจริญ
สั่นละเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อะลุง
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่บอใบสุดท้ายแล้ว
เลขอะไรอะ
ตองศูนย์จ้า ตองศูนย์
ศูนย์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 โอ้โหหกตัวเลย
ศูนย์ศูนย์ จ้า จ้า
แต่ไม่อยากมันไม่ค่อยสวยอะอยากได้เจ็ดหกอะ
อ๋อ มีครับ
ฮะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ไหนบอกในกระเป๋าหมดแล้วไง
อ๋อ กระเป๋านี้หมดครับ กระเป๋านี้ยังเหลือครับ
โอ้ย
นี่ครับ
แล้วถ้ากระเป๋านี้หมดอะ
อ๋อ กระเป๋าหลังก็มีครับ
แล้วถ้ากระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังหมดอะ
ในรถก็มีเยอะ
เอากันอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยไม่เอาหรอก
เอาอย่างนี้ครับโอ้สงสารนะครับโอ้ย
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
คนตาบอดนะ
โอ้ย
โอ้ยร้อน ร้อน
ป้า
จะฮะ
ซื้อลอตเตอรี่ครับ
เมื่อกี้ผัวจะไม่ได้ซื้อไง
อ๋อ ไม่ได้ซื้อครับ
พอถ้าผัวจะไม่ซื้อ ฉันก็ไม่ซื้อหรอก
อ้าวป้าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เอา
นี่ลุงเนี่ยเขาเป็นคนขัดล่าป้านะป้ารู้ไหม นี่จะไปเชื่อเขาสิ คนเรามันต้องอยู่ด้วยตัวเอง ต้องเข้มแข็งสิป้า ป้าคิดเหรอว่าเขาจะรักเรา
เอา
เขาอาจจะกลัวป้ารวยก็ได้
ก็ผัวเมียกันมันจะกลัวรวยได้ยังไงรวยก็รวยด้วยกันนี่หว่า
ผมได้กลิ่นคนรวยอยู่กับป้าเนี่ย ป้ารู้ไหมว่า ลุงเนี่ยถ้าป้ารวยไปเนี่ย เขาอาจจะเอาเงินไปเลี้ยงผู้หญิง ไปบำเรอผู้หญิงก็ได้
ฮะตะกี้ผู้หญิงคนข้างบ้าน
ฮะ
มันมาให้ซักผ้ามันยังซักให้ผู้หญิงเลย
นั่นไง ตอนนี้ป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุห้าสิบกว่าแล้ว
ห้าสิบกว่าโอ้ยห้าสิบกว่า
ฮะ
ทุกวันนี้เขาไม่เอาแล้ว
ฮะ
เขาไม่นิยมแล้ว มีแต่สิบเจ็ดสิบแปดทั้งนั้น
ว่ายมันนิยมด้วย
คิดเหรือว่าเขาจะรักเราตลอด อีกไม่นานป้าก็ตายแล้ว
อ้าวเออโอ้สงสัยมันจะเบื่อเขาจริงๆนะเนี่ย
ห้าสรุปซื้อไหมครับ
ไม่ซื้อไว้ไม่มีไม่มีอารมณ์
อ้าว
ไปซื้อไปขายที่อื่นเลย
โอ้ยสงสารคนตาบอดนะครับ
ไอ้แกไอ้แก เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวก่อน
เอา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 
ลุงครับ
อะไร
ซื้อลอตเตอรี่ไหมครับ
เอาก็เมียฉันก็ไม่ซื้อแล้วจะมาขายให้ฉันได้ไง
นั่นไง ลุงจะไปเชื่อเขาทำไม เชื่อเหรอว่าเขาจะรักเราคนเดียว
มันพูดไงนะ
เชื่อเหรอว่าเขาจะรักเราคนเดียว
เมียฉันเนี่ยนะ
ใช่ป้าแต่เขาขัดลาบลุง เราต้องยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองสิไปเชื่อเขาทำไม เขาอาจจะเอาเงินไปบำเรอใครคนอื่นก็ได้
เนี่ยนะ
ใช่ แล้วดูสิสภาพลุงเป็นอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยแล้วของขายดีไหม
เฮ้ย ขายดีสิ ของร้านฉันอะขายดี
แล้วเงินเหลือไหม
ไม่ค่อยเหลือว่ะ
นั่นไง เขาอาจจะเอาเงินไปบำเรอผู้ชายก็ได้
ถึงว่าขายของดีเงินไม่เหลือ ไอ้ถุงเงินรั่วนี่เอง
ผมได้กลิ่นเหมือนจะมีชู้
รู้เลยเหรอ่ะ
รู้ด้วย
มันมีกลิ่นมีชั่ว
ครับ
เออ เดี๋ยวมึงเจอแน่อืม
ลุงครับสรุปซื้อไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่ต้องซื้อละ ไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเคลียร์กับอีนี่ก่อน
อะไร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 อันไหนอันไหนอันไหน
ยังไงแน่ยังไงแน่ ฮะ ยังไง ไอ้เมียแบบนี้มันใช้ได้เหรอ
บอกยี่ห้อมาเลยนะว่ายอมรับใช่ไหมจะมีเมียใหม่เนี่ยฮะอีนวลน่ะอีนวลน่ะที่ฉันคิดอ่ะ
ฮะ อีนวลไม่เกี่ยว อีนวล
มันเป็นจริงเลยใช่ไหม
อีนวลไม่เกี่ยว ไม่ ต้องเอาเรื่องอีนนท์มากบเกินไอ้เรื่องของตัวที่กบเขาไว้อะใคร
ทำไม ใครใครใคร
ไอ้ผู้ชายที่กบไว้อะ
ใครกบอะไร ใครกบอะไร
ฮะ กลิ่นมันออกแล้วทุกวันเนี่ย
โอ้ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมากบเกินไม่ต้องมา
อะไรอะไรโอ้โหโอ้โหอะไรอะไร
อะไรนะ
อะไรอะไร
อะไรนักหนาเล่าฮะ
มาได้มาได้
อะไรเล่า
มาได้มาได้
อะไรเล่า
มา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 
อะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรมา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 
อะไรอะไรมา
มาดิมาดิแน่จริงมาดิ
มา
มีชู้ไหมอะมีชู้อะ
ใครไม่ชู้ใครไม่ชู้
แกมีชู้ไง เขาพูดได้ยินเนี่ย
ใครพูดบอกมาเลย
ก็ไอ้บอดเนี่ยพูด แล้ว
อ้าว
แล้วใครบอกว่าฉันจะมีเด็ก
ใกล้บอดนี่แหละ
ใครพูดครับ
ฮะ
โอ้ผมก็แค่พูดบอกว่าป้าครับ เอาลอตเตอรี่ไหมลุงครับเอาลอตเตอรี่ไหมแค่นี้โถดูสิ ชีวิตเราเกิดมาตาก็บอดพิการ มีแต่คนมาซ้ำเติมหาแล้วว่าเราไปพูดนู่นนี่นั่น สภาพตาบอดอย่างผม ผมจะไปทำอะไรใครเขาได้ จะไปให้ร้ายใครเขาได้ครับ
อ้าวเอาไหนบอกบอกเมียเมียฉันมีกลิ่นมีชู้ไง
โอ้ยผมไม่เคยได้พูดเลย
โอ้โหนี่ไปใส่ร้ายคนตาบอดหรือไงเนี่ย
มันบอกไอ้เงินเงินไม่เหลือเนี่ยเอาไปให้ผู้ชายไง
โอ้โห ไอ้ดูไอ้ดูไอ้ดูไม่ไว้ใจใจใจเย็นลูกหนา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 โถ
เฮ้ย ใจเย็น เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้พูดใช่ไหม
ไม่ได้พูดคร
โอั้ถ้าอย่างนั้นแล้วเราคิดไปเอง
บ
บาปบาปบาป
ดู ไอ้ความรักเมียมันถึงได้หึงเมียถึงก็ได้ขว้างปลากันขนาดนี้ไง
เออ ฉันก็รักผัวเกินไปวิจินตนาการไปเรื่อยอะนะ
โอ้โหใจเย็นเอานั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เออนั่งได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรกินหาอะไรกิน
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเออเออเออโอ้โหตายแล้วเลอะเทอะหมดเลยเว้ย
เวรกรรมจริง เฮ้ย
เพราะความรักเมียแท้ๆเนี่ย
เออฉันก็รักผัวสิ
โอ้โหแม่เอ้ยเราอยู่กันมาขนาดนี้เนอะแม่มึงเอ
เออทีห้ลังทีหลังอย่าอย่าไปคิดอย่างงู้นอย่างนี้
ย เออเออเออ ใช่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 
เจียงคอนคอนรักเธอไม่คาย
รักกัน
เฮีย
อะไร
เอาเหล้าไว้ฉันเซ็นขวดแน่
อ๋อ จะมาขอเซ็นเหล้าอีกแล้ว
จ้า
ได้ เดี๋ยวให้เซ็น ใจดีอยู่แล้ว
โอ้ยใจดีจังเลยร้านนี้
อ่าขวดนี้ไป อ่ะ
ขอบใจมาก
อ่ะอ่ะปากกา
นี่ถ้าเกิดฉันดังมีชื่อเสียงวันนี้ ฉันจะไม่เซ็นให้นะไอ้บ้า เซ็นเหล้าไม่ได้เซ็นอย่างนี้ หมายถึงว่าขอเหล้ามากินเอาไว้ก่อนแล้วติดเงินนะ
โอ้โห ขอเหล้าเกณฑ์ไว้ก่อนแล้วติดเงินจะบ้าเปล่า
จะจะ
อีเก่ายังไม่ได้ให้อีใหม่จะเอาอีกแล้วไงมึง
โถแม่อรชรเชิญยิ้ม
อรชรจะเฉยไว้ย
ตอนเนี้ยอรชรเฉยๆ ถ้าเอานี้ออกอะอรชรเชิญยิ้ม
ไอ้บ้า เมียกูไม่สวยเลย
เออจอเห็นฉันก็จอกเห็นงอกง่อยอย่างนี้
นะ
ขอเซ็นไม่ได้ไง เฮ้ยเดี๋ยวอีกสองวันฉันก็อนาคตดีแล้ว
อ๋อ อนาคตดีมึงจะไปทำอะไรเนี่ย
ออมสินโทรมา
โอ้ เขาให้ไปทำงานธนาคารออมสินเหรอ
ให้ไปเข็นกระปุกออมสินขาย
แหมพูดซะหรูเชียว
แต่ฉันก็ไม่ชอบไม่ชอบทำงานในออฟฟิศ
แหม
ว้าย
อ๋อ
สองวันก่อนที่เชียงใหม่โทรมาเอาตัวฉันให้ฉันไปทำงานขนส่ง
อ๋อ อ๋อ ขนส่งเกี่ยวกับรถยนต์บขสนี่
ไม่ใช่ ขนส่งยาบ้า เฮ้ย บ้า
ห่วยบ้า
ฉันก็อยากจะรวย แต่ฉันก็ไม่ทำ
ไม่ทำผิดกฎหมาย
เพราะว่ามัน ผิดกฎหมาย
เออ
ฉันก็อยากจะมาขอเหล้ากินหน่อยแล้ว
อืมเซ็นแล้วเซ็นอีก
ติดเท่าไหร่เนี่ย
ว่า
ติดของเก่าเท่าไหร่
สามพันแล้วมั้ง
โอ้สามพัน
เออ
ทวงบ่อยไหม บ่อย
บอย
หน้าด้าน อ้าว
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงออกมาจากบ้านกูเนี่ยมึงยังไงเนี่ย
เออ
แทนที่จะมาจากบ้านมึงนะฮะไอ้นี่
ฉันเมาแล้วหลับอยู่นี่สามวันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยคนบ้าอะไรว่าเมาโคก
อะไรนี่เหล้ากระชายดำเว้ย
โอ้โหเอาใส่โคโค
ไหนโคก นี่โคกเหรอ
เออ
โอ้
ไม่น่าละเมาซ่าซ่าๆไง
ไม่ต้องเลย แกไม่ต้องกินเหล้าฉันเลิกขาย
เลิกขาย
เขาไม่เคยได้ยินเหรอ เลิกเหล้าเลิกจนเว้ย
กรรมก็เลิกสองกรรมก็เลิก ให้ฉันเลิกกินเหล้าให้ฉันเลิกกับเมียฉันเลยจะง่ายกว่า
โอ้ เลิกกับเมียง่ายกว่าเหรอฮะ
ปราณี
อุ้ย
เธอไม่น่าชื่อปราณีเลยนะ วันวันหนึ่งเธอไม่เคยปราณีฉันเลย
เอาอีกแล้ว
ปราณีจ๋าเดี๋ยว
ฮะ
คำพูดให้มันเยอะนิดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วนานๆค่อยตีทีหนึ่งนี่มึงเล่นตีอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย
นี่หายหัวไปสามมาสามคืน นี่แกไปอยู่ไหนมาเนี่ยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่าทำไมอะ
แกทำอะไรอ่ะ
ฉันกำลังหาหลักประกันในอนาคต
โอ้โห แล้วหลักอย่างเงี้ยใครจะอยู่กับแก เป็นผัวงานการก็ไม่ทำ
เธออย่าลืมนะ
ทำไม
ถ้าฉันตายเมื่อไหร่อะเธอมีไม่ต่ำกว่าสิบล้าน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่แกทำประกันไหมเหรอ
ฉันไว้แอบทำประกันไว้กับเธอ
โอ้โหนี่ทำทำเบี้ยไว้เท่าไหร่อะ
ทำเงินทุนถ้าตายปั๊บรับทันทีพันเจ็ด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
ค่าทำศพอีกสามร้อยค่าศาลาค่าอะไรไปเอากับพวกมูลนิธิ
นี่
นี่ส่งเบี้ยวันละสลึงมึงยาวแหลงหนาวะ